จัง นี่อันนี้หมา อันนี้อ้อน อ้อน เอ้า อ้อนกิ้งเลย อ้อนกิ้งเลย
หมา
หมา วันนี้ตาไปใส่ปุ๋ยอ้อยนะคะ ไปใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ฝุ่นนะคะ
เสือ
เสือ
ไปแล้ว
ก็เลยเขาตื่นคนละเทื่อ ก็เลยได้เอาไปอาบน้ำคนละเทื่อ ก็เลยแล้วแต่เช้ามื้อนี้ เสร็จแล้วค่ะ เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 อุ้ย มาหอมเนี่ยพี่น้อง มาหอม มาดมมึงเนี่ย โทษนะ ขอบคุณดาว 64 ดวงแล้ว ขอบคุณค่ะ ผู้นั้นก็สิล้างก้นก่อนยังค่อยสิได้ทานั่นเด้ ขาจักไปถืออีหยังบ่ ข้อยถือกล้องมาหาเพชร เพชรแล่นหนีมันเจ้ามัน สามชุดได้ซอข่อยสิใส่ให้ข่อย เพิ่นเริ่มบ่ใส่แล้วเด้ ชุดจังซี่น้องเพชร เพิ่นว่าคายคาย เพิ่นว่า แอะ ยาย จ้าแจน ยายแจน เพิ่นก็ทำท่าคาย เพิ่นให้เฮาแก้ให้นะ ชุดนี้บังคับใส่เด้ เลี้ยงหลานเหมือนกันค่ะ ย่าน้องตะวันจ้า อันนี้ชุดหนึ่ง ชุดได้แล้ว พี่พลอยสาย พี่พลอยใส ขอเสียงพลอยกับน้องเพชรหน่อยค่ะ <laughs> จ้า ขอเสียงหน่อยค่ะ กินไข่มดแดงไหมพี่น้อง นี่สิเอาไข่มดแดงมาให้เขากินอีกก่อน อันเพชรบ่กินเด้ กินแต่พลอย อันนี้เอามาให้ป้อนข้าวหลานเขากันนะ เดี๋ยวยายไปเอาไข่มดแดงมาให้กินลูก ไปกินข้าว เฮ็ดสุก เฮ็ดคั่ว เขาคั่วใส่น้ำปลา เอาไหม เอาไหมลูก ยายไปเอามาให้นะ เดี๋ยวดูน้องก่อนว่าน้องปลูกเสร็จหรือยัง เดี๋ยวยายดูน้องก่อนสิ โอ้ย
โอ้ย
แล้ว เก่งมากเลย พี่พลอยชอบกินไข่มดแดง <laughs> น้องเพชรชอบกินไหมลูก
พูดไข่
เออชอบกินไข่มดแดง น้องเพชรต้องไปกินอย่างอื่นน้องเพชรต้องกินหมูหยองนะลูกนะ กินหมูหวานเนาะหมูหวานหมูดองหมูหยองเนาะลูกเนาะ ไปล้างก้นล้างก้นกัน
ไม่ที่
มันเต็มแล้วลูกมันเต็มแล้ว มันเต็มแล้วไปล้างก้นกันก่อนนะคะพี่พลอยอยู่นี่นะล้างก้นก่อนนะ
ไม่ได้
หมาตัวอะไร เออได้ไหมกินหมูหวานไหม กินหมูหวานไหมเนี่ยดูพี่พลอยกิน เดี๋ยวยายให้อีกถ้วยหนึ่งนะ กินไข่มดแดงอีกถ้วยหนึ่งไหมหวานก็กิน
เจ็บมาก จ๋าไปเลยอยากกินข้าว มาก่อนนะ ไม่ก่อนนะ จังจังกิน เลยนะ
เอาลูกอ่ะ หมูหวานนะ คนละถ้วยนะลูกคนละถ้วยยายจะกินด้วยยายจะกินซุปดอกกระเจียว กับหมกเขียดจ้าหมกเขียดอีโม นัวไหม ไปนั่งลงไป
81 82 83
นั่งลง นั่งลง ตรงนี้ โอ้ยกินข้าวกับหมูหวานหมูหวานนี่ต่อยส่งมาให้ ก็กินดีเลยนี่
เวียนหัวจัง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มข่า ต้มข่า
ไฟฉุกเฉินรูดอฟ
ผักชีลาว ดอกกระเจียว ซุปดอกกระเจียว มันต้นหอมลูก
หมด
ต้นหอมหนูอย่าไปกิน
ม้าน้ำ เป็นปลาน้ำลึกชนิดหนึ่ง ตัวตรงขณะว่ายน้ำ ช้าแต่มั่นคง เขาเป็นคนขับรถท่องเที่ยวใต้ทะเล แต่เขาเกิดปวดท้องขึ้นมา เลยต้องหยุดรถกลางทาง เขาต้องการให้ช่วย
ไปเดี๋ยวนี้
ไปเดี๋ยวนี้
สุดยอดทีมกู้ภัยไปกันเล
ทีมกู้ภัยไปกันเลย
ย
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะอ่ะผมไม่ได้ไปตรง อ้าวซุปดอกกระเจียวมันแซ่บแต่พี่น้อง ฮักคอฮักคอไอ้เองฮักคอฮักคอฮักคอ
ที่รักคุณไม่เป็นไรนะจะทำยังไงดีทำไมสุดยอดทีมกู้ภัยยังมาไม่ถึงล่ะ
กินน้ำให้หมดก่อนมันมีน้ำอยู่ยายเอาน้ำให้หมดก่อน
ฮะดูนั่น กู้ภัยนี่
หัวไข่มดแดง นี่น่ะ
โอ้เธอมาจนได้ ไม่ต้องห่วง เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ เขาปวดท้องอ่ะโปรดช่วยเขาด้วย ครับ ไปตรวจเขาดูกันเถอะ
ได้เลย เริ่มการวิเคราะห์
ผักชีลาว ม้วนผักชีลาวใส่ หน้าคือกันเหรอ คนนี้พลอยคนนั้นเพชร หน้าเหมือนกันเลยเป๊ะ
ผลออกมาแล้ว คุณม้าน้ำไม่ได้ป่วย สาเหตุที่เขาปวดท้องเพราะเขามีลูก
มีลูกเหรอ จริงเหรอ โอ้วิเศษไปเลย ไม่อยากเชื่อว่าจะได้เห็นหน้าลูกเร็วขนาดนี้
เด็กๆจะเติบโตในถุงหน้าท้องของม้าน้ำตัวผู้
ไหม
อ่า
เพราะแบบนั้นคุณม้าน้ำถึงเป็นคนให้กำเนิดเด็กๆ
อ๋อ โอ้ยากอยู่
พิเศษมาก ร้องเพลงเชียร์คุณม้าน้ำกันเถอะ
ต้องเอา หมดแล้ว
เบรกอีกนิด ใช่ คุณทำได้แน่ลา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 
แก้น้ำให้แห้งก่อน